ตั๊กแต่งงานกับผมนะ เราหย่ากันนะ รถบ้าน ผมให้คุณได้ทุกอย่างเลยอะขอร้องล่ะ หย่ากับผมนะ ตั๊ก
ฉันไม่เคยตั้งคำถามถึงความจริงใจของเขา แต่ความจริงใจมันเปลี่ยนแปลงได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ได้สิ เราหย่ากัน
ตอนเรียนมหาลัยเราก็เริ่มอยู่ด้วยกัน หลังจากจบเราสองคนก็ต้องสู้ชีวิต บางครั้งค่าเช่าบ้านเราก็ยังไม่มีจ่าย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอเงินเดือนผมออกก่อน เดี๋ยวผมรีบหามาจ่ายให้
เดี๋ยวฉันก็จะไปหางานเสริมทำ จะได้ช่วยคุณอีกทางหนึ่งนะ
เขาทำงานอย่างหนัก ส่วนฉันตั้งใจเรียนเพื่อสอบป.โท ปีที่เราลำบากกันที่สุด เป็นปีที่ฉันรักเขามากที่สุด จากนั้นเวลาว่าง ฉันก็จะไปหางานทำ ทั้งเป็นพนักงานส่งของ
ขอโทษนะคะ
แบกของ ไปจนถึงแม่บ้านฉันก็ทำหมด หรือไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศ ทุกอย่างที่จะช่วยไฟได้
ตามสบายนะคะ
ท่านประธานครับ โปรเจกต์ที่เราจะลงทุนน่ะ ผมจัดการให้แล้วนะครับ
เราขยันมาก และชีวิตของเราก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
เป็นไง ชอบไหม นี่บ้านใหม่ของเราเอง เป็นไง ชอบไหม
ชอบค่ะ ไฟท์คุณยุ่งอยู่ไหม ใกล้เสร็จงานยัง
ใกล้แล้วครับ เพิ่งส่งลูกค้าเสร็จ คุณคิดไว้เลยนะว่าอยากกินอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมไปรับ
บริษัทก็เริ่มเติบโตขึ้น
จบแล้ว โทรศัพท์ตกน้ำได้ไงวะเนี่ย มีข้อมูลสำคัญในนี้เยอะเลยอะโอ้ทำไงดีวะเนี่ย
คุณใจเย็นๆก่อนนะ ไม่เป็นไรหรอก ถือซะว่าถ้าเครื่องเก่าไม่พังเนี่ยก็คงจะไม่ได้ซื้อเครื่องใหม่ งั้นเดี๋ยวฉันจะลองไปหาร้านดูว่ามีร้านไหนที่สามารถกู้ข้อมูลกลับมาได้บ้าง
ไม่เป็นไรหรอกคุณ เป็นขนาดนี้แล้วอะเอาทิ้งเลยดีกว่า
โทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ได้ใช้มานานแล้วไม่ใช่หรอ ก่อนหน้านี้ที่ฉันรู้สึกว่านี่คือความรัก
ช่วงนี้ภรรยาผมเคร่งมาก เดี๋ยววันหยุดผมค่อยออกไปหาคุณนะ ในที่สุดแม่มันก็จะกลับแล้ว เราเจอกันที่เดิมนะคะ เดี๋ยวผมไปง้อนะ
เป็นเพราะเขาซ่อนสิ่งเหล่านี้ไว้ในโทรศัพท์เครื่องอื่น
นี่คุณเสร็จแล้วก็จะไปเลยเหรอ
ไฟท์ฉันอยู่หน้าบ้านแล้วคุณอยู่ไหนหรอ
เดี๋ยวผมไปทำธุระเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะรีบกลับมาหานะ ที่รัก ผมมาแล้ว
ไฟท์ทำไมจู่ๆวันนี้คุณถึงอยากมารับฉันอะ
ก็ผมคิดถึงคุณไง นี่คุณรู้ไหม ผมอ้อมรถมันตั้งไกลเลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะ งั้นเราไปกันเถอะ
ช่วงนี้ภรรยาผมเคร่งมาก เดี๋ยววันหยุดผมค่อยออกไปหาคุณนะ กับข้าวมาแล้วครับ
พอมีไฟคอยดูแลตั๊กเนี่ย แม่ก็หายห่วงตั๊กแล้วแหละ เออ แม่ว่าจะกลับบ้านนอกแล้วนะ
แม่ครับ อยู่ต่ออีกสักพักสิครับ อยู่กับตั๊กไปนานๆเลย งั้นทุกคนกินกันไปก่อนเลยนะครับ ในที่สุดแม่มันก็จะกลับแล้ว เราเจอกันที่เดิมนะคะ เดี๋ยวผมไปง้อนะ
ขออภัยค่ะ หมายเลขท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะ
สวัสดีค่ะ คุณช่วยไปส่งฉันในเมืองหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าฉันเรียกรถแล้วอ่ะ ไม่มีใครรับเลย แฟนฉันก็ไม่รับสายอะค่ะ เดี๋ยวฉันจ่ายค่ารถให้คุณก็ได้นะคะ
อ๋อได้ครับ คุณครับ ดึกขนาดนี้ทำไมแฟนไม่มารับอะครับ
แฟนฉันเขายุ่งงานนะคะ พอดีว่าเขาทำธุรกิจ ฉันเข้าใจ
โอเคครับ ขึ้นรถเลยครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
มาแล้วเหรอ งั้นคืนนี้ไม่ต้องกลับบ้านเองนะ เดี๋ยวผมไปส่ง ที่รักวันนี้กิน ตั๊ก คุณฟังผมอธิบายก่อนสิ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ คือผมแค่เล่นๆกับเขาเองอะตอนนี้เรามีทั้งบ้านทั้งรถอะแล้วความรู้สึกที่เรามีมานานหลายปีล่ะ
ความรู้สึกเหรอ ที่คุณอยู่โรงแรมกับผู้หญิงคนอื่น แล้วตอนที่คุณมารับฉันเนี่ย คุณเคยคิดถึงความสัมพันธ์10 ปีที่ผ่านมาบ้างไหม พ่อแม่ของฉันเนี่ย เขามองคุณเหมือนคุณเป็นลูกแท้ๆ ในขณะที่คุณเนี่ยเล่นละครว่าคุณเนี่ยเป็นลูกกตัญญูแล้วคุณก็มาบอกว่าพ่อแม่ของฉันเนี่ยขวางทางคุณจิตใจคุณทำด้วยอะไรเอาไป แล้วคืนนั้นเนี่ย ตอนที่ฉันทำงานเสร็จ ฉันเรียกรถไม่ได้ คุณก็บอกว่าคุณเนี่ยต้องไปกับลูกค้าคนสำคัญ ฉันก็เลยต้องเรียกรถมาเอง แต่สุดท้ายเนี่ย คุณกลับไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นที่ร้านเราไปนั่งกอดกันอะ คุณเป็นห่วงมัน บอกว่าดึกแล้วกลับบ้านดึกคนเดียวเดี๋ยวมันจะอันตราย แล้วคุณเคยนึกถึงความรู้สึกของฉันบ้างไหม ฉันต้องกลับบ้านตัวคนเดียวเนี่ยเคยนึกไหมว่าฉันจะปลอดภัยไหมอะไฟ
ผมขอโทษนะคือ ผมน่าจะเครียดเรื่องงานแล้วหมกมุ่นเยอะเกินไปอ่ะคุณให้โอกาสผมนะ
เนี่ยเหรอ เหตุผลของคุณอะ
เออ คุณรู้ปะ ผมแตะตัวคุณอะ เหมือนผมแตะตัวเองเลยอะ ผมไม่มีความรู้สึกกับคุณมานานหลายปีแล้ว ตั๊ก ผมขอร้องละ คุณอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกคนในครอบครัวผมนะถ้าคุณอยากได้อะไรอะผมให้คุณได้ทุกอย่างเลยอะ เราหย่ากันนะ รถบ้าน ผมให้คุณได้ทุกอย่างเลยอะ ขอร้องล่ะ หย่ากับผมนะ ตั๊ก
ได้สิ เราหย่ากัน
ลูกแม่ ถ้าหนูโตมาเนี่ย แม่ขอให้หนูเป็นเด็กดี แล้วก็ขอให้ชีวิตหนูมีความสุขนะลูก
ก็เพราะว่าแกมาแต่ห่วงเล่นอย่างนี้ไงผลการเรียนแกถึงได้เป็นแบบนี้
แม่ หนูสอบได้ที่หนึ่ง
ก็แค่ที่หนึ่งของห้องไม่ใช่ที่หนึ่งของชั้นปี ไม่เห็นมีอะไรน่าอวดแกจะดีใจทำไม แล้วนี่เอามาจากไหน
หนูเก็บเงินซื้อเอง
เงินของแกก็คือเงินที่ฉันให้แก สงสัยที่ผ่านมาฉันจะใจดีกับแกจนเกินไปแล้ว
แม่ แม่
ที่ฉันต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าแกเป็นแบบนี้ไงไม่ตั้งใจเรียนแกยังแอบอ่านหนังสือการ์ตูนอีก
แม่ แต่ว่าอันนี้มันห้องของหนูนะแม่จะมาติดกล้องวงจรปิดดูหนู24 ชั่วโมงแบบนี้มันไม่ได้อะ
ฉันไม่สนใจหรอกฉันถามหน่อยสิถ้าเกิดฉันไม่เข้มงวดกับแกเนี่ยแกจะมีอนาคตที่ดีไหมที่ฉันทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าแกทั้งนั้นแหละ
ตื่นตั้งนานแล้วทำไมไม่รู้จักลุกจากที่นอน รู้ไหมว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ย มีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะ และการเอาเวลาที่นอนอยู่บนเตียงเนี่ยมาอ่านหนังสือแม่ว่าได้ตั้งหลายบทละ แม่พูดด้วยทำไมไม่พูด ยังโกรธแม่อยู่เหรอ ระดา แม่ว่าช่วงนี้การจัดสรรเวลาของลูกนี่มันแย่มากเลยนะ โอเค แม่รู้ว่าแม่ผิด แต่สิ่งที่แม่ทำไปทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อลูกทั้งนั้น มา กินสาลี่ที่แม่ปอกให้สิ แม่ซื้อมาต้องโลละ80เลยนะ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย
แม่ก็กินด้วยสิคะ
แม่จะกินได้ยังไง แม่ก็ต้องเก็บของดีๆไว้ให้ลูกกินสิ เอาเป็นว่าถ้าแกเรียนจบเนี่ยมีงานดีๆทำ แกก็จะได้มีเงินซื้อให้แม่กินบ้าง ถึงเวลานั้นเนี่ยแม่จะกินทุกอย่างที่แม่อยากกินเลย ลูกกินอีกคำหนึ่ง
ดา ยินดีด้วยนะที่สอบไปที่หนึ่งอ่ะ
นายก็ได้ตั้งที่สองอ่ะ เก่งเหมือนกันนะ
เห็นอาจารย์บอกว่าช่วงนี้เธออารมณ์ไม่ค่อยดีเหรอ มีอะไรในใจหรือเปล่า หรือว่าพอจะมีอะไรทำให้เธอมีความสุขได้บ้างไหม ก็ฉันไม่ค่อยชอบเห็นคนเศร้านี่นะ
ฉันชอบดอกไม้
ดอกไม้เหรอ ได้ดิรอแป๊บนะ พอดีว่าฉันไม่ค่อยมีเงินน่ะ แต่ว่าที่ไปดูมาเนี่ยอันนี้สวยสุดแล้วนะ ให้
รีบหนีเร็ว ไปเร็ว
อะไรอะ
ไป แม่ เมื่อกี้
ระดา
โอ๊ย
แกรู้อะไรไหมฉันทำงานหนักแทบตายเพื่อส่งเสียให้แกเรียนให้แกได้ดีแต่ดูสิ่งที่แกทำดินี่แกกำลังมีความรักอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่นะแม่ หนูไม่ได้มีความรัก เขาคือเพื่อนของหนูอะเขาแค่เห็นว่าหนูยืน
พอได้แล้ว ฉันพูดนิดพูดหน่อยเนี่ยแกเถียงฉันอย่างนั้นเหรอ แกจำไว้เลยนะต่อไปนี้ทุกวันเนี่ยฉันจะไปรับไปส่งแกที่มหาลัยทุกวันแกจะได้ไม่ต้องมีเวลาไปยุ่งกับใคร แล้วก็ไม่ต้องมีเวลาไปเหลวแหลที่ไหนอีก ไปกลับบ้าน
มึงรู้ป่ะ เมื่อวันก่อน แม่ระดามาโวยวายที่มหาลัยเว้ย ขอให้ย้ายที่นั่งนั่งคนเดียว
ใช่เหรอวะ
เออมึงนั่งแบบนั้นไง
แม่ไปขอครูให้ลูกได้นั่งโต๊ะเดี่ยวแล้วนะ แบบนี้จะได้ไม่มีใครมาส่งผลกระทบต่อการเรียนลูกอีก
เอ้าไอเทน วันนี้ไม่คุยกับระดาเหรอ
คุยอะไรนะก็วันก่อนแม่มันมาด่า